สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ชั้น LG ที่ Terminal 21 อโศกนะครับ เรามาอยู่ที่งานเทศกาลอาหารนะเขามีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 22 เดือนพฤษภาคมนะครับเนี่ยมีของกินมีขนมไทยร้านหยกสดก็มานะ เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งด้านนี้ว่ามีอะไรบ้าง อ๋อนอกจากว่าจะมีร้านหยกสดแล้วนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ น้ำผลไม้ปั่นนะ น้ำผลไม้ปั่น50 บาท น้ำสับปะรดเนี่ยมะม่วง อะโวคาโดปั่นอะไรเนี่ยมีทุเรียนขายด้วย น่ากินมาก หอมมากทุเรียนหมอนทองนะครับแพ็คละประมาณแบบ200อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นปลากิมไข่เต่านะปลากิมไข่เต่า มีขนมหวานเยอะแยะเลยนะอันนี้ถ้วยละ35 บาทข้องแครงกะทิสดปลากิมไข่เต่า น่ากินมาก อันนี้กะละแมบ้านคุณย่านะครับ มีกะละแม เป็นถุงๆอ๋อของกินแบบขนมหวาน กะละแมกะทิสดนะครับลูกหยีกวนปัตตานีกล้วยกวนก็มี เนี่ยมีขนมจากมี ข้าวหลามช็อต40 50 60 70โอ้ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองไปดูด้านนี้ เฮ้ยด้านนี้เป็นทุเรียนหนูทุเรียนน่ากินมาก นี่แพ็คที่เราเห็นขีดละ89นะครับ ก็แล้วแต่ว่าขนาดไหนนะ ดูพามาดู น้ำ หล่อฮังกล้วย ของทอดจอปู อันนี้ ทาโกยากิ ทาโกยากิอ่ะลองเดินดูด้านนี้กัน ทาโกยากิ อันนี้ก็เป็นแบบข้าวหมูทอด ข้าวหมูทอดข้าวหมูทอดจิ้มแจ่ว อาหารแบบเยอะแยะมากมาย อันนี้ ก็ กรอจีกรอจี้กรอจี ขนมเปี๊ยะทัว กล่องละ100อันนี้แบบเยอะมากเลยของกิน กระเพาะปลาเยาวราชนะครับก็มาเหมือนกันกระเพาะปลาเยาวราช พามาดูด้านนี้ ด้านนี้ก็มี อันนี้ก็ ไก่เนื้อทองไก่สมุนไพรไก่ย่าง ปลาทู ลงนึ่งมาเอง ทุกคนมาที่ชั้นล่างสุดนะครับชั้น LG Terminal 21 ได้นะครับ มีจะถึงวันที่ 22 พฤษภาคมนี้เนี่ยมีมะม่วงเบามะม่วงเบาดอง กะปิ อ๋อค็อกเทลกุ้ง น่ากินเนาะ อันนี้ก็มีขนมนมเนย เยอะแยะเลยเนี่ย ขนมเค้ก อันนี้ก็เป็นแบบ พวกธัญพืชนะครับ อ๋อธัญพืชแบบเยอะแยะเลย ถุงละ400 บาท 200 บาท 400 บาทแล้วแต่ชนิดนะ ยำปลาดุกฟูก็มี อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะถนัดแกง เนี่ย ของกิน มามีลูกชิ้นด้านนี้เป็น ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นย่าง ลูกชิ้นย่างให้ดู ลูกชิ้นย่างมีเนื้อมีเอ็นเนื้อเอ็นหมูหมู อะไรต่างๆนานาโอ้ด้านนึงก็มี ให้ดู ผลไม้ กล่องละ180ลองดูด้านนี้ นี่นะครับชั้นบนก็มีนะชั้นบนก็มีแบบเทศกาลอาหารอะไรเงี้ยอยู่เขามีหลายชั้นนะเขามีแบบชั้น LG ชั้น G ชั้น M นะครับ อาหารหมดเลยอู้อันนี้ขนม ดูน่ากินมาก โอ้หอมมาก หอมมากมันเป็นแบบมะพร้าวอะเนาะ นี่กล่องเล็ก50กล่องใหญ่100โอ้น่ากินมาก หอม เปี๊ยะโมจิไข่เค็มลาวานี่หมดแล้วอันนี้อยู่ชั้น LG ก็มีประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยมันอยู่ชั้นบนอีกอะ เดี๋ยวพาลองเดินไปดูชั้น G ชั้น G นะว่ามีอะไรอีกนะนี่ ไปขึ้นมาได้เลื่อนไปชั้น G กัน ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น G นะครับ นี่มีร้านน้ำ ร้านน้ำปั่น 80 บาท น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว ของกินเยอะแยะเลยเนี่ย อ๋อ ขนมนมเนย ร้านอาหารเกาหลี ชิ้นย่าง เยอะอยู่นะ เดี๋ยวพาเดินดู ชั้นนี้ก็เป็นร้านของกินทั่วๆไปนะครับ ร้านขนมนมเนยทั่วไป อ๋อ เป็นขนมเปี๊ยะลาวา ร้านปลาแล่มปลาแล่ม ครัวซอง อ๋อ ร้านนี้แบบ น่ากินนะ นี่ร้าน ฟู้ดทรัคเพราะรักคุณ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบ จากดอยคำนะครับ ฟู้ดทรัคของดอยคำน้ำดอยคำ บรรยากาศของ ชั้นนี้ก็สวยดีดูเขาจัดดิ เหมือนอยู่ในป่า สวยมาก เดี๋ยวลองเดินออกไปด้านนอกนะว่า มีอะไรอีก ชั้นนี้ก็ประมาณนี้แหละ นี่ด้านนี้ก็ไอศครีม อ๋อ บานอฟฟี่ โอ้นี่ ทำไมต่อคิวยาวจัง นี่ขนมนมเนย หมดแล้ว เนี่ย อันนี้คือโซนที่เรามาเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยชั้น LG แล้วตอนนี้เราอยู่ชั้น G เนี่ยอาจจะมีแบบตรงชั้น M นั้นนิดนิดหน่อยๆนะทุกคน